เมื่อท่านพร้อมแล้วขอเชิญพบกับอารีได้เลยค่ะ
ลูกค้ามาแล้วนะ เจ้าหญิงเหรอ โรงแรมรอยัล ห้องหนึ่งสามศูนย์เจ็ดครับ
ขอโทษนะครับคุณผู้หญิง ชั้นนี้เต็มหมดแล้ว พอดีว่าชั้นนี้ถูกเหมาอยู่
มีใครโทรเรียกผู้หญิงมาหรือเปล่า
ไม่รู้เซ่
คือพอดีได้ยินมาว่ามีไอ้เลวขายชาติอยู่แถวนี้นะคะ เรนันที่อยู่กรมบัญชีกลางสินะคะ ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงเลยนะคะ แต่ว่าฉันขออนุญาตดักลมหายใจของคุณได้ไหมคะ
ผมไม่อนุญาตได้ไหม
โค้ดเนมเจ้าหญิงหนาว ผู้หญิงคนนี้เป็นนักฆ่า เธอได้รับการสั่งสอนวิชาลอบสังหารมาตั้งแต่ยังเยาว์และรับงานสกปรกจากผู้ว่าจ้างมาโดยตลอด
ค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
สำหรับน้องอารีนะคะ ค่ะแล้วก็เรามาฟังนะคะ ความคิดเห็นของกรรมการทั้งสามท่านกันค่ะ
เดี๋ยวก่อนจะฟังเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์เล็กน้อยนะคะวันนี้คอสเป็นอะไรชื่ออะไรคะ
ยอนฟอนเจอร์ค่ะ มาจาก Spy X Family ค่ะ